สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาปลูกถั่วฝักยาวกันนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกถั่วนะครับ อย่าลืมขุดดินไถดิน ตากแดดทิ้งไว้ 15 วันนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในดินนะครับ ผักเราจะได้ไม่เป็นโรคนะครับ อย่างในคลิปนี้ผมขุดดินตากแดดทิ้งไว้ 15 วันแล้วนะครับ เมื่อตากแดดทิ้งไว้ 15 วันแล้ว เราก็มาจัดการพรวนดินให้มันร่วนซุยนะครับ
ถั่วครับ แตงเป็นแตงร้านนะครับ ไม่ใช่แตงกวานะครับ แตงร้านนะครับ แล้วก็ขุดดินก่อน ใส่หลุมละ 3 เมล็ดนะครับ ไม่ต้องลึกมากนะ ประมาณ 1 นิ้วก็พอ ประมาณ 1 เซนนะ แล้วก็ดินกลบนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ ถั่วเกิดง่ายนะครับ
ระยะห่างระหว่างหลุมประมาณ 30 เซนนะครับ
ดินกลบเสร็จแล้วก็น้ำรดนะครับ ให้เปียกๆนะครับ แค่นี้นะครับก็เสร็จ นี่คือต้นถั่ว อายุ 3 วันนะครับ 3 วัน โอ้ สวยมาก งอกงามมาก นี่คือต้นถั่วอายุ 5 วันนะครับ โตมากเลยครับ สวย ส่วนนี้คือ ต้นแตงกวานะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ 5 วันนะครับ ต้นแตงกวาจะโตช้ากว่านิดนึงนะครับ เมื่อต้นถั่วอายุได้ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะโต เป็นขาวเถาวัลย์แล้วนะ เราก็จะทำ ค้างให้มันนะครับ เป็นเถาวัลย์ เป็นเถาวัลย์เป็นเครือแล้วนะครับ เราก็จะทำ ค้างให้มันนะครับ ทำค้างให้มันโดยใช้ไม้ ลำไม้ไผ่นะครับ ลำไม้ไผ่หรือลำไม้ลวกก็ได้นะครับ เลือกเอาลำพอประมาณนะครับ ยาวสัก2 เมตรนะครับ